คุณจตุพรค่ะ เสื่อมสุด เสื่อมยังไงวันนี้อุ้ยข่าวดีของเพื่อไทยมีคนมาให้กำลังใจอาจจะมีคนต่อต้านบ้าง แล้วมีข่าวดีว่าเสียงเกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงด้วยทั้งสสสวแต่ไม่รู้ว่ารวมรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐหรือเปล่า
เขาเรียกว่า ข่าวดีชิบหาย ได้รับข่าวดีชิบหายเลย
เออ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 
เพราะวันนี้เนี่ยนะครับมันเกิดเหตุการณ์
ค่ะ
หลายเรื่องราว พรรคเพื่อไทยในฐานะ ที่เป็นพรรคหลัก ในการจัดตั้งรัฐบาลในรอบนี้เนี่ย ก็แถลงมติเรื่องการยืนเศรษฐาทวีสิน
อืม
ก้าวไกลก็มีมติ ไม่โหวตให้เศรษฐาทวีสิน
ไม่โหวต ค่ะ
ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ก็เปิดเรื่องเศรษฐาทวีสิน
อืม
อืม
กรณี เรื่อง ที่ทองหล่อ
ซื้อที่ค่ะ
นะครับ ซึ่ง คนที่ฟังการแถลงของชูวิทย์ในวันนี้ ผมก็เชื่อว่าคงจะคิดพิเคราะห์กันได้ เสมือนกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม
ที่เต็มไปด้วยพยานหลักฐาน ก็เป็นหน้าที่ของเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการเนี่ย จะได้ชี้แจงเรื่องนี้ อย่างเป็นระบบอย่างไร คือนอกเหนือจากการมอบหมาย ให้ฝ่ายกฎหมายไปดำเนินคดีฐานหมิ่นประมาท
อืม
ซึ่งก็เป็นวิธีการเบื้องต้น เขาเรียกว่าวิธีการปฐมพยาบาลนะ
ใช่ใช่
แต่ว่าหลักที่สำคัญที่สุด ที่ผมพยายามอธิบายความก่อนหน้านี้ว่า คนที่จะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี จะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ซึ่งบัญญัติไว้ ในรัฐธรรมนูญ
อืม
และต้องมีมาตรฐานทางจริยธรรม
ค่ะ
มาตรฐานทางจริยธรรมระหว่างพ่อค้ากับนายกเนี่ยมันคนละมาตรฐาน
ใช่
พ่อค้าเป็นเรื่องของกำไรขาดทุน แต่นายกคือการบริหารประเทศ โดยดูแลเงินภาษีอากรของประชาชนและสมบัติของชาติ
อืม
เพราะฉะนั้นจะเอามาตรฐานของพ่อค้าเนี่ย มาเทียบกับมาตรฐานของนายกนี่ไม่ได้
อืม
บางเรื่องนี่พ่อค้าทำได้ แต่ว่าบางเรื่องเนี่ยนะครับทุกเรื่องที่พ่อค้าทำได้ไม่ใช่ว่านายกรัฐมนตรีจะทำได้ตามพ่อค้า ดังนั้นเนี่ยนะครับ ใครที่ต้องเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย จะต้องผ่านการตรวจสอบโดยจะต้องตรวจสอบก่อนนะ เป็นสำคัญ ว่าคุณจะมีคุณสมบัติเพียบพร้อมหรือไม่ เพราะหลังจากที่คุณเข้าไปเป็นเนี่ย นี่เป็นการสมมุติเพราะผมไม่เชื่อว่าคุณจะได้เป็น
ค่ะ
จะต้องได้รับการตรวจสอบอีกละเอียดยิบนะ การอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเนี่ย คือสามารถอภิปรายย้อนหลังตั้งแต่เกิดวันแรก ก็มีบรรทัดฐานกันมาแล้ว กรณีบรรหารศิลปะอาชา คืออย่าบอกว่านี่เป็นการเตะสกัดอะไรกัน
อืม
แต่ว่ามันเป็นผลประโยชน์ของชาติบ้านเมือง
ค่ะ
เพราะว่าใครที่มีข้อมูลควรจะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี และเก็บข้อมูลเอาไว้เนี่ยเท่ากับคุณไม่รักชาติบ้านเมือง เพราะวันข้างหน้า ความเสียหายจะเกิดขึ้นกับประเทศชาติบ้านเมือง
อืม
เพราะฉะนั้นผมวาดหวังว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย
ค่ะ
จะได้ยินคำชี้แจงคุณเศรษฐาทวีสิน อย่างเป็นระบบ คือถ้าไม่พร้อมเผชิญหน้ากับชูวิทย์เนี่ย คือชูวิทย์เนี่ยผมยังไงผมก็พร้อมว่าเขาก็ต้องกล้าเผชิญหน้าอยู่แล้ว เช่นถ้าคุณเศรษฐาเนี่ย ต้องการจะบอกว่าต้องการจะพูดชี้แจงกันต่อหน้า คือถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะนัดหมายชี้แจงต่อหน้า คุณว่าเลย
อืม
และผมก็จะได้ ชี้แจงหักล้าง
อืม
และก็ประชาชน จะเป็นคนวินิจฉัย
ค่ะ
แต่ว่านี่นะครับเมื่อไม่มีสัญญาณตอบรับหรือว่านัยยะใดๆ ที่ออกมาจากคุณเศรษฐา และห่วงเวลาสุกดิบกันแบบนี้เนี่ย แล้วชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เขาก็ร้อยเรียงตามเอกสารพยานหลักฐานนะ คือไม่ไม่ใช่หมายความว่า จะมายืนอภิปรายเป็นพรรณนาโวหาร
อืม
แต่ว่าเรียบเรียงด้วยหลักฐานข้อมูลต่างๆเป็นหน้าที่ของคุณเศรษฐาที่จะต้องทำความจริงให้ปรากฏ
มีภาพมีอะไรประกอบ
นะครับเพราะว่า เมื่อพรรคเพื่อไทยยืนกรานไม่มีความอีนังขังขอบใดๆ
อืม
นะครับพูดง่ายๆว่าชูวิทย์จะแถลงอย่างไร ก็ยังยืนเศรษฐาอยู่เนี่ยผมมองปรากฏการณ์ก็คือว่า แต่ละพรรคการเมืองเขาก็รู้ว่าวันของเศรษฐานะมันไม่ใช่ของจริง
ใช่
เพราะวันของเศรษฐาแน่นอนที่สุดนั้นเนี่ย ทุกคนก็รู้คำตอบชัด และเนี่ยนะครับก็จะจบลงที่วุฒิสภาเขาไม่โหวตให้ เสียงก็จะไม่ถึงอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นที่พรรคเพื่อไทยแถลงว่าได้เสียงเกินครึ่ง
อืม
ก็เป็นคำพูดเดียวกับที่พรรคก้าวไกล
อืม
เคยเคยได้รับข่าวมาเหมือนกัน
เกินสามเจ็ดห้า
และเข้าใจว่าคงจะเป็นแหล่งข่าวเดียวกัน
ค่ะ
นะครับและก็มีลักษณะเดียวกันกับการประกาศกลับบ้านของนายกทักษิณ คือผลผลลัพธ์มันเหมือนกันหมดอะ เพราะว่ามันไม่มีที่มาที่ไป ใดๆทั้งสิ้น ทีนี้เนี่ย พวกนี้ก็รู้จักอิทธิฤทธิ์ของบรรดานักเลือกตั้งนี่มันน้อยไป
อืม
ไม่มีใครยอมจนกระทั่งว่าถ้าไม่เจรจาให้ชัดเนี่ย แต่ว่าเกมยกแรกอย่างที่ผมบอกว่า มันต้องได้รับการประจานตนอย่างครบถ้วนซะก่อน เพราะว่าคุณแถลงกับพรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยคุณต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีเนี่ย แต่ระดับพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ คุณไม่จัดแถลงเลยเนี่ย
อืม
นะครับ แล้วพรรคสองพรรคนั้นเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุด ก็คงไม่โง่พอที่จะไปผลีผลาม
ใช่
จะเห็นอาการได้อย่างชัดเจนว่า ในส่วนของรวมไทยสร้างชาติเนี่ยเขาไม่ไม่ไม่มีท่าที
อืม
ที่จะผลีผลามโดดเข้าไปตะครุบ
อืม
นะครับแบบโง่ๆทางการเมือง เพราะเนี่ยนะครับที่มันเหลือกันมันคือปล้นกันมาตลอดทางเนี่ย คือหมายความว่า ถ้ายังไว้เนื้อเชื่อใจกันอยู่เนี่ยนี่ก็ผิดลักษณะของบรรดาของการ ที่จะจัดตั้งรัฐบาลกันรอบนี้คุณเพิ่งหักกันมาแปดพรรค แล้วก็บอกว่าครั้งนี้ก็ให้ไว้เนื้อเชื่อใจกันก่อนใครมันจะเชื่อคุณอ่ะ <laughs> ก็คุณก็คุณระบัดสัตว์มาตลอดทาง ตั้งแต่ระบัดสัตว์กับประชาชน
ค่ะ
ระบัดสัตว์กับพรรคร่วม
อืม
และจนกระทั่งว่า ขอให้ไว้ใจเราเถอะ
อืม <laughs> แต่คุณอนุทินออกมาแหกแล้วนะคะคุณอนุทินบอกอ๋อไม่เรื่องรัฐมนตรีเนี่ยคุยกันมาตลอด แค่ยังไม่ลงรายละเอียดเฉย
ไอ้นั่นเขามาทุรสวาจา อนุทินเขาบอกว่าจะรำวงเข้ากระทรวงวัฒนธรรม
ๆใช่ใช่
นั่นเขาลีลา
อืมสี่ว่าการสี่ช่วย
คือคือบรรดาเสือเสือทั้งหลายเนี่ย เขาก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไร
อืม
แต่ว่านี่นะครับคนที่ไม่เข้าใจคิดว่าทุกอย่างมันเรียบร้อยนี่มันยังไม่เรียบร้อยสักข้อ
ใช่ใช่
เพียงแต่ว่าเขามีอารมณ์ขัน อารมณ์ขันเพื่อจะบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืมอืม
นะครับคือทางการเมืองถ้าเรามองแค่ปรากฏการณ์เนี่ย
ค่ะ
เราจะวิเคราะห์การเมืองนี่ผิดหมด ข้อเท็จจริงก็คือว่ายังไม่จบอะไรเลย เพราะมันจะจบไม่ได้คุณจะจบกับพรรคใดพรรคหนึ่ง อีกสองพรรคใหญ่คุณไม่จบเนี่ย
อืม
เห็นไหมหรือแม้กระทั่งพรรคระดับเก้าเสียงสิบเสียงที่เป็นมาตรฐานเนี่ย ของการจะเป็นครม.เนี่ย ก็เจ้าท็อปก็ยังไม่จบเห็นไหม
ใช่
แล้วก็ที่ส่งเสียงรวมไทยสร้างชาติ พลังประชารัฐเนี่ยเพียงแค่ ไผ่ก็สร้างอารมณ์ขันเป็นรายวัน อนุทินเนี่ยเขาก็คือนักข่าวตอบนักข่าวถามเขาก็ความเป็นจริงวันนี้เขาถามสองตอน
ค่ะ
ตอนที่ทำเนียบเนี่ยเขาก็พูดชัดว่ามันต้องเจรจาอย่างที่ทุกพรรคเขาพูดกัน
อืม อืม
ว่า ต้องตกลงเรื่องกระทรวงให้ชัดเจนซะก่อน
ค่ะ
ก่อนที่จะโหวตเลือกนายก ซึ่งเขาพูดหลักไปหมดแล้ว แต่ว่าที่บอกเนี่ยวันที่เขามาประชุมพรรคต่อเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมเขาจะมา ก็มีข่าวว่าเขาจะได้กระทรวงวัฒนธรรมกลัวว่าจะได้รำวงเข้ากระทรวงวัฒนธรรม
อืม
แต่ว่าหลักจริงๆก็คือที่พวกพูดครั้งแรก
ค่ะ
ที่เขายืนแถลงอย่างเป็นทางการที่เหลืออารมณ์ขันกระซ้าวเล่นกับสื่อมวลชนแหละ ทีนี้เนี่ยนะครับ ข้อเท็จจริงทางการเมืองก็คือว่า ถามว่าพรรคเพื่อไทยไม่รู้จริงอะ ว่าชะตากรรมของเศรษฐาจะอยู่อย่างไร พี่อ้วนมีอะไรเดิมพันไหมครับ
อืมอืม
ว่าเศรษฐาได้เกินเสียงสามร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วเนี่ย <laughs> คือหมายความว่า คือพูดได้พูดเอาอะ ทางการเมืองเนี่ยนะครับคุณจะเอาสามร้อยเจ็ดสิบห้ามาจากไหนอะ เพราะเนี่ยนะครับหวังเสียงสว วันนี้ก้าวพอก้าวไกลเนี่ยนะครับเหตุที่เพื่อนพี่ลูกเขาอธิบาย พอก้าวไกลเนี่ยนะครับบวกไทยสร้างไทยบวกเป็นธรรมเนี่ย ร้อยสี่สิบเก้า ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบหกเสียงเนี่ย ที่เหลือไปจับกันทุกพรรคเนี่ย นะครับอย่างไรก็ได้เพียงแค่สามร้อยสี่สิบห้า
ใช่
สามร้อยสี่สิบห้าเสียงเนี่ยนะครับก็ลบอีกเอาลบอีกสองเสียงที่หายไป ก็ สามร้อยสี่สิบสาม สามร้อยสี่สิบสามเนี่ยต้องใช้สวเท่าไหร่ สามสิบสามเสียงสามสิบสองเสียง
อืม
นี่หมายความว่าพอก้าวไกลยืนสมการนี้เนี่ย การจัดตั้งรัฐบาลอยู่ในมือสวชี้ขาดแล้วนะ
ใช่
คือหมายความว่าคุณไปจับครบทุกพรรค ที่เหลือเนี่ยเว้นก้าวไกลเนี่ย
อืม
นะครับซึ่งไทยสร้างไทยเขาก็ไปไม่ไปเป็นธรรมก็ไม่ไปเนี่ยอย่างไรไม่มีทางจะตั้งรัฐบาลได้
อืม
เพราะชี้ขาดอยู่ที่สวทีนี้เสร็จเลยเพื่อจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะไปดิ้นรูไหนก็ตามอะ ต่อให้ที่เหลือรับปากกันไปหมดเนี่ยนะวันนี้ก็ยังไม่ปรากฏชัดเรื่องประชาธิปัตย์นะ
อืม
เห็นไหมและนี่นะครับยังส่วนองค์ประกอบพรรคเล็กพรรคน้อยก็ยังไม่ครบไอ้นี่นับให้หมดเลยเอา
ค่ะ
นี่บวกประชาธิปัตย์ไปด้วยแล้วเนี่ย คุณยังจะตั้งรัฐบาลไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ความสำเร็จของวันนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องก้าวไกลพอก้าวไกลยืนเนี่ย
อืม
ทุกอย่างนี่ไม่ง่ายอีกแล้ว ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับที่มีความหวังลมๆแล้งๆเรื่องก้าวไกลอยู่เนี่ย แต่พอก้าวไกลเขาแสดงจุดยืนชัดเจนทำให้การจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้เนี่ยมันบีบพรรคเพื่อไทยเข้าไปหนักขึ้น
ก็นี่ไงสามปอถึงหัวเราะ
อ่า
อืม
สามพอสบายใจที่สุด
อารมณ์ดีจิบชาจิบกาแฟ
หัวเราะไงก็เขามองสมการนี้ออก
อ่านี่ล็อกล็อกแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็พิธาก็มีแต่ข่าวดี
อืม
อืม
นะครับหนึ่งห้าหนึ่งอนุกรรมการก็ไม่นั่นแล้วเดี๋ยวทำท่าศาลรัฐธรรมนูญจะว่ายังไงกกตจะว่ายังไง พอยืนแบบนี้หลังจากนี้ก็มีข่าวดีอย่างนั้นเห็นไหมข่าวข่าวดี ทีนี้เนี่ยนะครับอำนาจการต่อรองของพรรคเพื่อไทยนี่หายวับไปกับตาแล้วนะ แต่เพื่อไทยก็ยังไม่รู้ตัวก็คือหมายความว่า ยังเข้าใจว่าตัวเองยังเป็นต่อทุกเหตุการณ์ความจริงผมว่าเขารู้แหละ นะครับเพียงแต่ว่ามานั่งแถลงดูเสมือนหนึ่งว่าหนูไม่รู้ สามพออารมณ์ดี
เอออารมณ์ดีแล้วสบาย
ข้าวแผนเป๊ะละ
เป๊ะแล้ว
เป๊ะละ มึงจะไปไหนรอด <laughs>
นี่ยังไม่รู้ตัวเลย
ไม่รู้ตัวคือพอล็อกพวกเนี่ยนะนี่ไปไม่ได้แล้วนี่
ยังไม่รู้ตัว สามคนนี่มานั่งหัวเราะเรียบร้อยแล้ว
สบาย
สบาย
กินน้ำเต้าหู้ก็ยังมีชีวิตชีวาไม่ต้องไปกินมิ้นช็อกไอ้พวกนี้กินน้ำเต้าหู้ก็พอแล้ว ทีนี้เนี่ยนะครับ พอเข้าสู่สมการนี้เนี่ย เห็นไหม ดูไอ้แดกสัมภาษณ์ไอ้รัฐมนตรีแดก
อืม
ต้องคุยก่อนจัดตำแหน่งก่อนไม่มีที่ไหนก็หรอก เห็นไหมก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอ่ำปึ้มอ่ำปึ้มปั๊ม หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติเขาพูดน้อยอยู่แล้วนี่
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเห็นไหมพอก้าวไกลก็ยืนเนี่ย วันนี้ที่คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรค ภูมิใจไทยเนี่ยที่เขาบอกรำวงเข้าเนี่ย นี่ไงเห็นไหมการเมืองเนี่ยทุกคนสบายใจหมด ในเพื่อไทยนี่นะครับที่ว่าใหญ่มาทุกวันเนี่ย
อืม
แต่พอก้าวไกลแถลงเนี่ยเพื่อไทยไม่ใหญ่แล้วนะ หลายคนคิดว่าเอานั้นหลายคนก็คิดเพียงแค่ว่าจุดยืนของพรรคก้าวไกล แต่เพื่อชี้เลยว่าใส่ให้ทุกพรรคที่เหลือให้กับพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็ยังไม่ได้เป็นรัฐบาลเหมือนกัน ไม่ได้มีอะไรต่างกันเลย
ค่ะ
ผมเองก็เห็นว่าณขนาดนี้เนี่ยนะครับให้ดูปรากฏการณ์ คืนนี้ก็คงจะวุ่นกันอีก
ใช่
อืม
เพราะว่ามันจะมีผลต่อวันพรุ่งนี้และวันถัดไป
อืม
เพราะว่าถ้ายังไม่เรียบร้อยเนี่ย ยังไม่มีการเทียบเชิญอย่างเป็นทางการ ยังไม่แถลงอย่างเป็นทางการเนี่ย
อืม
ทุกอย่างยากหมด
อืม
แต่ว่าสมการเรื่องเศรษฐาเนี่ย คือทุกพรรคพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย เขาก็อยากที่จะได้ใครเป็นความรู้สึกส่วนตัวอยู่แล้ว
แต่ว่ามันแยกเป็นสองเรื่องนะ
อ่า
ค่ะ
คือถ้ามันดีจริงเนี่ยวันนี้เรื่องครม.ในเรื่องนะ
อ่า
อ่า
แต่ถ้าร่วมมือจริงดีจริงเนี่ย มันมีระยะเวลาเพียงพอที่เพื่อไทยต้องแถลงกับรวมไทยสร้างชาติ
อืม
ต้องแถลงกับพลังประชารัฐแต่ว่าเนี่ยคือมันตกลงกันไม่ได้มันก็ไม่มีการแถลงกันอยู่อย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ไอ้เรื่องครม.ก็เรื่องนะแถลงกันแล้วก็ต้องมาเรื่องครม.อีกแต่การที่ไม่แถลงเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่า
ยังไม่เรียบร้อย
มันแตกต่างจากทุกพรรคและมันไม่เรียบร้อยอืม
อืม
เพราะว่า ทุกคนต่างก็รู้ว่ามันคือด่านในวันพรุ่งนี้นะ
อืม
วันพรุ่งนี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญมันเป็นตัวชี้ว่า อีกนานไหม
อืม
หรือว่าอีกสามวัน ที่จะมีการโหวตเลือกนายก ซึ่งโดยสภาพข้อเท็จจริงถ้ามันเรียบร้อยตามที่พี่นกเขาว่าเนี่ย
ค่ะ
วันนี้การแถลงของสองพรรคนี้ จะต้องเกิดขึ้นกับพรรคเพื่อไทยแล้ว
ต้องต้องแถลงนะ
อืม
ทีนี้เนี่ย เห็นอาการได้คือความไม่ลงตัว
อืม
และไม่ได้ไม่ไม่ลงตัวเฉพาะของพรรคนั้น ไม่ลงตัวได้สักพรรคเลย
ใช่
เพราะว่าการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีเนี่ย มันต้องคุยกันอย่างครบถ้วนกันนะ
อืม
อืม
ว่าใครจะยืนมุมไหนกันอย่างไร
อืม
นี่เราดูปรากฏการณ์ของท็อปเนี่ย
ค่ะ
เราดูปรากฏการณ์ของ กรณีของภูมิใจไทย
ค่ะ
ดูปรากฏการณ์ของรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ นี่ให้ภัยมาสร้างอารมณ์ขันเป็นรายวันนะ
อืม
และขณะเดียวกันก็ดูท่าทีของรัฐมนตรีแดกมันเนี่ย
ค่ะ
เราก็
ธนกร
เห็นเห็นอาการ นะครับว่ามันยังไม่เรียบร้อยสักข้อ
อืม
และที่สำคัญที่สุดนั้นพรรคเพื่อไทยก็มาแถลงด้วยความมั่นใจ
อืม เกิน สามเจ็ดห้า แล้ว
ก็ก็ก็ทุกอย่างคือการแสดงหมดนะ
อืม
ทุกอย่างมันคือการแสดงไม่มีข้ออยู่จริง
ค่ะ
ความเป็นจริงนั้นผมเชื่อว่าเขารู้ผลลัพธ์กันอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่ายังจะต้องแสดงท่าทีที่ขึงขัง ยังมีความพร้อม ครบถ้วน ซึ่งข้อเท็จจริงไม่ไม่พร้อมอะไรเลย
ผมว่าพรรคเพื่อไทยตอนนี้ที่ต้องการหลอกสุดเนี่ยคือคือหลอกเศรษฐา เศรษฐาจะได้ไม่โกรธมาก
เออ
อืม
เออ
ว่าทำทุกอย่างแล้วนะโอเคแล้วนะถึงวันโหวตปั๊บไม่ได้ปังจบทำให้แล้วนะโอเคนะเพราะว่า
อืม
ผมเชื่อว่าเศรษฐาเนี่ยเขามีฐานะทางทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
ฉะนั้นในการขับเคลื่อนในการหาเสียงอะไรต่างๆเนี่ยเศรษฐาก็น่าจะเป็นกำลังสำคัญ
เราได้เต็มที่
อืม อืม
เราได้พยายาม
แล้วทำไมเต็มที่แล้ว
อย่างสุดความสามารถ
อืม
เมื่อเราเดินมาได้แค่นี้